สวัสดีจ้าสาวกี้กับบ่าวแม็กสวัสดีค่ะมื้อนี้ก็สิพามายามปลาไหลคือเก่าค่ะ
สวัสดีครับ ลงไม้นี่เขาเกี่ยวหญ้าไปเบิดแล้ว น้ำมันแห้งครับ น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะของปีนี้แต่ว่าน้ำมันข่อนเหลือเป็นบ่อไผ่บ่อมันนะนะเอียนน่าจะข่อนไผวะ เออหลังแรกบ่เดี๋ยวขาเบิ่งน้ำเนี่ย
หนึ่งสองสาม
เอ
โอ
อกูว่าแล้วครับเอียนข่อนครับปาดมีตัวไง
้ ว้า เอียนมันขอนเนาะแบบว่าน้ำมันขอนเนาะบางที
ไม่ มันเหลือเป็นบ่อครับบ่อไผ่บ่อมัน
มันเหลือแองไผแองมันน่ะนะน้ำมันขอนแห้งอืม
เฮ้ ย สุดยอดเลยครับ
ที่ว่าอันเป็นไม้หญ้าหลายๆเลยนี่
แม่นเขาเจียวหญ้าครับ ไปรอลุงหลังต่อไป นี่ครับน้ำมัน มันเหลืออยู่แต่ว่ามันข่อนอ่ะนะเป็นบ่อไผ่บ่อมันเท่านั้น มันสูงนะ
น้ำบกคักแล้ว
น้ำบกคักแล้วครับน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนี่เดี๋ยวหาน้ำเนี่ย ยังมาท่าน
เออมันเออ
มันหมาในเด้อปู อะยัง
บักหอยบาดมือข่อย
หญ้าบ่เรือหอย
บักหอย หนึ่งสองสามโอ้ย
โอ้ยตัวบักไงเลยบัดทีนี้
ตัวบักใหญ่เลยเห็นบ่
เล็กตัว
จักตัวห้อง
เอียนใหญ่สองตัวกับเอียนรุ่นกลางตัวหนึ่ง ไม่งอะ ตัววัดครับ
แบบว่าน้ำมันขอนเนาะ
อืม ไปไป โอ้เมื่อวานเขาเกี่ยวหญ้าแตกเถื่อนๆดีนะบ่มีคนเอา <laughs> บ้านบ้านเดียวกันเนาะบ้านเจ้าของเนาะ บ้านเจ้าของเขาบอกเด้อเนี่ยๆข้างนี้หลังนึง
บ้านเจ้าของก็บางคนเหมือนกันนั่นแหละ
หลังที่สามครับ
ห่วย
ถือบ่
ได้อยู่นักอยู่เลยนั่น
บา ด
บ่ได้จังไดนักก็ดอก
บาดมีแต่เย็นใหญ่
เอียนคอน
เย็นก่อนครับ
เห็นบ่
นี
ไผเคยเห็นเอียนขอนมาเบิ่งติ
่ ให้หน้านี่ให้ใหญ่ๆนี่ครับให้ใหญ่ๆนี่ให้หน้าเก่านี่มันมันมันขอนเหลือมาอยู่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับน้ำตอนนี้
เอียนขอน
เย็นขอน
อืม
บาด มาแล้วครับมื้อนี้ มีสองแล้วเด้ข่อยว่านี่จังไดก็มี ใหญ่ปานนี้ ได้ละ ไปทางพี่
อย่าว่าซั่นว่าซี้เด้อ
พี่ โอ้ขาดที่ดีใจหลงแล้วลืมเบิดเลยว่าสิเด้ใส่ไปบางใด
เอียนขอน
จวดครับสั้นแล้วครับสั้นแล้ว เยียนขอนครับเยียนขอน ข้างสุดท้ายได้นี่ หมายนี่เนาะ
อืม
หาบอกใส่อยากโอ้ย้บ่มีบอกนี่แองแองนี่
โอ ย
แองนี่กะ
มันปิจิหม้องนี้เนาะ
กะกว้าง กะกว้างซ้ำไอ้บวกควายนอนนี่แหละครับบ่มี บอกนี่บ่อยู่
มันสิเข้าเข้าเทื่อละเครื่องค่ะ
เออ อันนั้นมันก็อยากกว้างแน่อยู่เด้ตำบวกสร้างนอนพุ่นละตัวนั้น <laughs> นี่ อันนี้ก็กว้างเติบอยู่ครับ บวกนี่ก็กว้างเติบอยู่แต่ว่าน้ำก็ตื้นเคียงตุ้มมองนี่แหละขุดใส่เอา มันได้มาแล้วนะ
ไม่ได้ก็ดูก่อน
บัวย
เป็นจังได
แจ็คตัว
โอ้ยนับบ่ได้ดอกเว้ย สี่ห้าโตพุ่นละ
วาย จวดครับจวด หาแล้วบ่นี่
หาแล้ว
นี่สั้นแล้วครับสั้นแล้ว
คนบ่ทัน
<laughs> เออคนสั้นแล้ว
ทันตัวบางทีสมาผลมาเหลือแต่เอียนขอน
ปาด เย็นขอน
เขาจะเอาปลาขอนเขาเอาเอียนขอนบ่
เออ ไปครับเบิ่งจอเขามาเกี่ยงเอเกี่ยวหญ้าจนเกี่ยงเนี่ยน้ำเหลือเพียงตุ้มม่องนี่เด้ แต่ว่าได้ขุดใส่เอา เนี่ยหลังนึงอยู่ตรงนี้แหละ
จะได้ไหม
สีครบบ่น้อยเนาะ
ทำโอ
อุ้้
ย
ย
สุดยอดเลย
จักตัว
หลายโตเติบ
สามตัว
เออ
สามตัวครับสามหัวสี่ตัวบ่
สี่โต เออ
ปาดเอียนไหม <laughs> ตัวใหญ่คักแต่ว่าที่เนี่ย ปาดโทปาดโท มาพี่มาพี่
ไม่ใช่เนาะ
นักแล้วบ่
หนักตัว
วายครับ ดีบ่ดีมี สี่แล้วคอยว่า มาครับมื้อนี้
มันแห้งแล้ว
อืม
คนแต่ว่า
น้ำขอนครับ
คนมาซ่านั่นก็สิบ่กินเนาะ
นี่ น้ำเหลือนิดเดียวนี่ แต่ว่ามันเป็นผมหาเลือกใส่บ่องมันเป็นบวกนะบวกไฟบวกมัน นักบ่
หนักตัว ที่ไทย
นั่นละแถวนั่นละ สิหาตุ่มครบบ่เนาะ หลงเบิดแล้วเด้ไปที่นี่ จักอยู่บ่องไหนน้ำเนี่ย อันนี้บ่องนี่ นี่ละนี่เห็นโอเนาะอยู่นี่อาจจะแมน พลาดไปหลังนึงแล้วเนาะ
อืม จะได้ไหมน้ำไอเป๊ะนี่
พลาดก็ไม่ได้เสียดายแล้วครับมันนี่ได้การแล้ว อันนี้ก็น้ำสำบกข้อนอนนึงนี่แหละ
ไม่ได้ตัวนี้
โอ้ยบ่มีบ่อยู่บ่นี่
น้ำมันหน่อยเกินเนาะ
เออ
บวกหน่อยเกิน
บวกน้อยเกินไปวะ มันกับบ่มีบ่องใส่แล้วคันมาใส่ เท่าไหร่นี่
เจ็ด
เจ็ดแล้ว ใส่บ่องไหนน้ำแล้วไม่แน่เราไม่ใช่นี่
ดู
เออข้างหน้านี่อันนี้แปด บึ๊บ
อุ้ยได้ตัวหนึ่ง <laughs> อันอยู่ฝั่งคุณ
เอาได้ตัวหนึ่งครับมันไปอยู่ฝั่งนี้มันอยู่ฝั่งพุ่นเนาะ แต่ก็มีบ่องไทยคือว่าแหละ
เขามาใส่รอบก่อนที่มันอันนั้นมันก็ได้ตาฟังทางคุณเด้
มันอยู่ฝั่งนี้ เออ
มันเทียบมันขอนแล้วมันกลับไปขอนทางคุณอีหลีตัวละ
เย็นมันอยู่ฝั่งพุ่น เออ อันนี้มันเหลือเป็นบวกครับ บวกไฟบวกมัน ไปเนี่ยเราคอยว่าข้างหน้าเนี่ยหลังนึงนี่ ข้างหน้านี่ มีหลากแหละครับ มาแล้วครับมันนี่ จวด หลังที่เก้าบ่นี่ หลังที่เก้าครับพลาดไปสองหลังแล้วเนาะ อึ๊บอ้าวหนึ่งตัวครับมาอยู่ฝั่งเทิงอีหลีฝั่งเทิงนี่เขาใส่ดูแล้วเนาะ
หนึ่ง อ่ะไปดู
บอกว่าเขาตอนนั้นน้ำมันลึกฝั่งข้างใต้นะเขาบ่ได้ใส่เพราะน้ำมันลึกไปทั้งพี่ เก้าแล้ว มันสิบสองหลังมันจิตหาตุ่มครบอยู่บ่นี่ ฮะ เพราะว่าคอยหมุนเข้าไปใส่ในป้านล่ะหลังหนึ่งชักอยู่บ่งใด จังหาบ่ นี่ละบ่งนี่แหละคอยว่า คันแมนโอแมนอีหลี <laughs> ตุ่มแตกเด้อ นักบ่ มี ไป หลังที่สิบ ขอเบิ่งน้ำหน่อยเด้อ อันนี้ก็น้ำเป็นบวกง่ายเติบอยู่ครับว่างี้มีตัวอยู่บ่
แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได
โอ้้ย หลายเที่ยวโพดบ่บอกนี่หรือยังไง สามหลังแล้วเด้อนี่
มูลค่อน
มูลค่อนมูลค่อน ข้างสุดท้ายครับไม้นี่ อ่ะ
งานก็สิเบิดแล้ว
อืม ตาเบิ่งปีหน้าอีก <laughs> แต่ว่ามันมีเอียนอยู่แล้วบางนี้เอียนหลายแห้งในทุ่งนา มาใส่ ทีละสามสี่โล บ่เคยพลาดบ่เคยต่ำโลเนาะ เอาง่ายๆสบาย
ไม่ไปหา
นั่นแหละข้างหน้าน่ะ
ตั้งเป้าเลย ไปที่ตั้งเป้าไปนะ
อืม <laughs> โอ้สั้นแหละครับ หลังที่สิบเอ็ดเนาะพี่เนาะ
ทำโอ
เอามันก็มีอ้ยู่ได้ล่ะ
อือ
ตัวใหญ่
อือตัวใหญ่กับตัวน้อยอืม
กับตัวน้อย ก็มีอยู่ เนี่ย อีกหลังนึงอยู่อยู่ทางทางพี่ หลังสุดท้ายแน่นอยู่บ่ล่ะครบครบอยู่ได้เนาะ นับเบิ่ง สิบเอ็ดแล้วบ่
สิบเอ็ดแล้ว
อ่า โอ้หาตรงครบอยู่ครับ สั้นเลย <laughs> เป็นลนๆเลย
เป็นลนๆเลย
มาได้เลยครับอยู่ร้านก็มีมีขายคู่มือละพ่อก็ใช้คู่มืออยู่
อ๋อได้อยู่
อันนี้ก็ตัวใหญ่ กับตัวน้อย
ตัวใหญ่กับตัวน้อยสอง
อืมเพราะเอียนอยู่ฝั่งพุ่นเว้ย
อ่ะยังในฟังคุณ
เอาครับเดี๋ยวยังขึ้นไปดูตอนเทเลยเนาะไว้เห็นเนาะพี่หมายเขามาลงมาตัดหญ้าเบิดแล้วครับน้ำก็เหลือพอจอนี่แหละ ไป
เอา พลาดเท่าไหร่พลาดสามเนาะ
พลาดสามครับ
ฮะ
มื่อนี้มาสิบสองพลาดสามหลัง
ฮะ
โอ้ย เบื้องหลังนี่
อุบาทอุเบีย
โอ้ยเป็นโลครับ เบื้องหลังนี่ ของไง ว้ายนี่หลังได้หลายที่สุดครับ โอ้ยบ่อยากจะเว้าครับ
อ่าเบิ่งเอา
โอ้เบิ่งเอาตุ่มขนาดยี่สิบสองเซนได้นี่
อันนี้ตุ่มใหญ่ว่ะ
ตุ่มใหญ่
อ่า หาเทเลย
จวดครับไปที่นี่ เอาตัวนี้แล้วก่อน เพราะว่าโลกวัวหลังนี่ มองมองนี่แองเดียวเนาะ
มื้อนี้บ่าวแม็กล้นแห้งเพราะว่าเพิ่นดีใจว่ะ
อืม
โอ้
มี
ย
อันเดียว
อ่ะ อันเดียวก็จะเป็นเวียกแล้ว
โอ้เบิ่งตัวนี้
ฮะ
มีสองตัว
ใช่
มีสองตัวครับ
อ่ะ แบบใหญ่
รุ่นใหญ่สองตัว
อ่ะ
อืม เฮ้ย ฮ่าฮ่า <laughs> โอ้ย บู๊ยบักนี่กับบักไงบ่แพ้กัน
อ่ะ
ไงครับ มีสาม
อ่ะ สองหลังเป็นเวียกแล้ว
หลังมันได้หลายเด้
อ่ะ
หลังนี้มีตัวใหญ่สองตัว มีบักหางด้วนตัวหนึ่ง ไม่ สุดยอดเลย โอ้ยหลังนี่ก็ โอ้ไม่ใช่ขี้ๆเลยรุ่นนี้
อืม โอ้ย
เฮ้ย
หนักบ่แม็ก หนักซั้นแล้ว
สี่ ถ้าบ่สี่ก็หาแล้ว
อ่ะ
โอ้ยบักไงหนึ่งตัวครับ
นี่ปลาไหลนาธรรมชาติเด้อนี่
ซ้ำไอ้หมักคุณตัวนึง
โอ้ยออกแล้วแม็ก
ไม่
โอ้ย ดีใจแห้งสุดที่หมดกิดกิดว่ะ
เออ หรือวันเป็นก็ลมหนาวว่าลมหนาวของวันแรกเดียววันนี้คืนนี้
ลมลมบักแห้งเนาะเมื่อคืนเนาะ
แมน เพราะว่าไม้ไม้นี่นี่เคยได้หลายที่ชุดนี่ชีโร่เอสเนาะ
อืม อันนี้ทาเบิ่งนี่รอบสุดท้ายปิดจ็อบแล้วนี่
แต่ว่านี่อันนี้รอบสุดท้ายปิดจอบน้ำแห้งนี้ครับ
ปิดจ็อบของไม้นี่แล้ว
น้ำแห้งนี้
อ่าปิดจ็อบแล้วไม้นี้ เฮ้ย ตายแล้ว
มันสิออกแล้วตัวนี้มันสิล้วนปากแล้ว
อ่า
ตัวนึงก็เอา
ผู้ ผู้ลางคนเพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นเพิ่นด่าแล้วป่านนี้
เฮ้ยกระยาเพิ่น
ดับแนวว่าซั่น
ดับแนวแล้ว
อ่า
คนมันหมานเนาะเฮ็ดจังได๋ได้
อ่า
มันสิออกแล้วนี่ตัวใหญ่นี่
อืม โอ้ หางเริ่มปอนออกแล้ววะ
โอ้
โอ้ย
มีครับห้าโล
อ่า
จังใดก็มีห้าโลนี่ฮอดแท้แน่นอน
อ่า
มีตัวใหญ่
อืม
ได้ตัวใหญ่ประมาณอยู่สี่ห้าตัวนี่แหละครับตัวทำแขนนี่ ไปแล้วครับขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสาวกี้บ่าวแม็กครับผมจวดหมาน